ถึงอันนี้นะคะเป็นงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตค่ะ
ค่ะ
คอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตการกุศลด้วยนะจ๊ะ
อ่ะมา
คอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า The Power of Love Concert นะคะ คอนเสิร์ตรวมพลังรักและความศรัทธาเพื่อรำลึก 20 ปี ถึงการจากไปของดรเทียมโชควัฒนา
อืม
ดรเทียมโชควัฒนานี่ก็เป็นผู้ก่อตั้งสหพัฒน์
ค่ะ
นะคะ ซึ่งก็แบบว่าเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคในบ้านเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว และที่สำคัญนะคะยังเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิดรเทียมโชควัฒนาด้วยนะคะ ซึ่งในคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยก็นำทีมโดยคุณบุษบาดาวเรืองนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยเหล่าศิลปินมากมายเลยทีเดียวนะคะ นี่น้องๆเราก็ไปใช่ไหมน้องตูมตามกับน้อง note ใช่แล้วแล้วก็ยังมีแบบว่าเป็นนักร้องรุ่นครูบาอาจารย์อย่างเช่น คุณชรินทร์นันทนาครนะคะ คุณเศรษฐาศิระฉายาคุณยานีจงวิสุทธ์ด้วย คอนเสิร์ตเนี่ยจะมีจัดกันที่ห้องบอลรูม ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ
เฮ้ยไม่เคยได้ยินคุณบุ๋มร้องเพลงเลยอ่ะ
ไม่เคยเหมือนกัน
เสียงดีนะ
เธอเป็นคนที่เก่งรอบตัวเลยนะ คุณบุ๋มเนี่ย ค่ะ รายได้ทั้งหมดนะคะ จะมอบให้กับกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะคะ ภายใต้การดูแลของมูลนิธิดรเทียมโชติวัฒนานะคะ วันที่คอนเสิร์ตจะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ 3 สิงหาคมนี้
ทุกวันนี้ผมทำงานทุกอย่างยังทำงานอยู่ในร่องรอยที่ท่านให้คำแนะนำให้คำสั่งสอนมา เพราะนั้น power of love คือความรักที่ทุกคน มีให้ในห้างอย่างท่วมท้นอย่างเต็มหัวใจ ผลบุญอันนี้ก็ รายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายทางบริษัทสหพัฒน์ในเครือทั้งหมด นะฮะก็ไปทำบุญการกุศลเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบ ภัยทั้งหลายนะฮะ
ก็มาดูกันเยอะๆนะคะคอนเสิร์ตนี้รับรองว่าประทับใจมากๆเหมือนที่คุณอาชรินบอกนะคะ
ได้บุญด้วย
กลับไปถึงบ้านยังคิดถึงพวกเราอยู่นะคะ
3 สิงหาคม
3 สิงหาคมนะคะซื้อบัตร
ได้แล้ว ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
ค่ะซื้อบัตรไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะมากันเยอะๆนะคะ
ครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นะคะเราบอกเน้นกันอีกทีหนึ่งวันที่
ค่ะ ค่ะ
3 สิงหาคมนะคะ1รอบ1ทุ่มนะคะ จะมีเพียงรอบเดียวเท่านั้น การกุศลนะคะ รายได้เนี่ยจะมอบให้กับ มูลนิธิดรเทียมโชควัฒนานะคะ
ใช่แล้ว
ให้กับกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ
อ่า
นะคะ ก็จองบัตรกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้แล้วที่หน้าจอนะคะ
เรียบร้อยนะคะ